สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการ IPM Update กับลูกปลาสิโปไทยค่ะ และในวันนี้นะคะ ลูกปลาก็มีเรื่องราวข่าวสารงานอีเวนต์ดีๆ มาฝากคุณผู้ชมมากมายเลยล่ะค่ะ จะมีข่าวสารอะไรมาฝากคุณผู้ชมในวันนี้บ้างนั้น ไปชมพร้อม ๆ กันเลยค่ะ
กลับมาอีกครั้งสำหรับเวทีที่เปิดโอกาสให้เยาวชนผู้มีหัวใจรักการเต้นได้แสดงความสามารถกับการแข่งขันศิลปะการเต้นแห่งแรก ที่คงมาตรฐานและความยิ่งใหญ่ที่สุดในประเทศไทย CSTD Thailand Dancing Grand Prix ครั้งที่ 10 ชิงถ้วยพระราชทาน สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี เพื่อเป็นตัวแทนเยาวชนไทยเข้าร่วมแข่งขันศิลปะการเต้นระดับนานาชาติณเวที Asia Pacific Dancing Competition ครั้งที่ 24 ณ ประเทศมาเลเซีย ร่วมกับตัวแทนอีกกว่า 16 ประเทศทั่วโลก โดยในครั้งนี้ได้รับความร่วมมือจากสถาบันสอนเต้นชั้นนำกว่า 50 สถาบันทั่วประเทศ พร้อมการรวมตัวของกูรูด้านการเต้นเพื่อถ่ายทอดให้ความรู้ด้านศิลปะการเต้นฟรีแก่เยาวชนไทย ที่มีใจรักการเต้นทั่วประเทศไทย กับหลากหลายศาสตร์การเต้นหลังจากที่ปี 2017 ประสบความสำเร็จอย่างมากกับการจัดงาน ติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ Facebook Fanpage CSTD Thailand ค่ะ
ครับสำหรับในปีนี้นะครับ 2566 เป็นครั้งที่ 10 แล้วสำหรับ CSTD Dance Grand Prix นะครับซึ่งทาง CSTD Thailand นะครับก็ได้จัดขึ้นอย่างต่อเนื่องเป็นปีที่ 10 ในครั้งที่ 10 นะครับในนามของกระทรวงวัฒนธรรมที่เราส่งเสริมให้เยาวชนรวมถึงศิลปะร่วมสมัยนะครับซึ่งการเต้นถือว่าเป็นศิลปะร่วมสมัยที่ได้รับความนิยมนะครับรวมถึงในเรื่องของการผสมผสานในเรื่องของความคิดสร้างสรรค์และการแสดงออกซึ่งความสามารถสำหรับเด็กและเยาวชนไทยนะครับรวมถึงในเรื่องของการนำสู่สากล ทางกระทรวงเราจึงมีความยินดีในการสนับสนุนการจัดการแข่งขันเต้น ระดับชาติ และก็ส่ง แข่งขันระดับนานาชาติเอเชียแปซิฟิกนะครับซึ่งทาง CSTD Thailand ก็ได้จัดขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับทางกระทรวงเรามีความยินดีที่สนับสนุนนะครับที่ทำให้เกิดเวทีในการคัดเลือกรวมถึงในเรื่องของเวทีในการแสดงออกของลูกหลานคนไทยนะครับซึ่งน้องๆนักเต้นคนไทยนั้นก็มีความสามารถ อยู่ตลอดนะครับโดยเฉพาะยิ่งรางวัลถ้วยนี้นะครับก็จะมีได้รับพระมหากรุณาธิคุณนะครับถ้วยพระราชทานจากสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีนะครับซึ่งถือว่าเป็นเกียรติอันสูงสุดสำหรับผู้ได้รับคะแนนรวมนะครับรวมถึงถ้วยพระราชทาน และก็ความภาคภูมิใจในการเข้าร่วมนะครับ ก็ขอเป็นกำลังใจให้กับน้องๆทุกๆคนนะครับรวมถึงคุณพ่อคุณแม่ผู้ปกครองที่เข้าร่วมกิจกรรมแล้วก็จะเป็นตัวแทนประเทศไทยในการแข่งขันระดับนานาชาติต่อไปนะครับก็ถือว่าเป็นอีกศิลปะแขนงหนึ่งที่เราร่วมกันรักษาไว้แล้วก็ทำให้เกิดความภาคภูมิใจและความเจริญอย่างยั่งยืนต่อไปนะครับ
ก็ทางการแข่งขันอย่าง ต้องขอขอบพระคุณนะคะกระทรวงวัฒนธรรมที่ให้ความสำคัญกับการพัฒนาเด็กนะคะแล้วก็รวมทั้งมี สถานทูตออสเตรเลียประจำประเทศไทยที่อยู่เหนียวแน่นกันมาตลอดเลยค่ะตั้งแต่เริ่มต้นจนถึงปัจจุบันแล้วก็เด็กๆทุกคนนี่เป็นเวทีที่เป็นทางการนะคะในการคัดเลือกตัวแทนประเทศไทยเพื่อจะไปแข่งในระดับนานาชาติต่อไปที่เอเชียแปซิฟิกกันนะคะก็ในปีนี้จัดยิ่งใหญ่ขึ้นอีกเพราะว่าเป็นโอกาสที่สถาบัน CSTD Commonwealth เนี่ยนะคะได้ครบรอบ 90 ปีในการดำเนินงานมาเพราะฉะนั้น เป็นอะไรที่ทั้ง 16 ประเทศก็พร้อมกันที่จะฉลองร่วมกันต่างคนต่างฉลองกันที่ประเทศตัวเองแล้วเราก็จะมาเจอกันที่เอเชียแปซิฟิกที่ KL นะคะมาเลเซียในปีนี้ตอนเดือนสิงหาคมค่ะแน่นอนค่ะการประกวดทุกๆครั้งคือต้องพูดว่าขยายเติบโตนะคะและก็ความเก่งความสามารถก็พัฒนาเมื่อก่อนนี้เรารู้สึกว่าโอเคประเทศอื่นน่ากลัวแต่เดี๋ยวนี้คนไทย เป็นที่น่ากลัวของประเทศอื่นเหมือนกันแล้วนะคะเพราะการที่ได้พัฒนาอย่างต่อเนื่องเด็กๆเก่งขึ้นเด็กๆมีประสบการณ์มากขึ้นก็เป็นอะไรที่เขาตักตวงความสามารถตักตวงประสบการณ์ตักตวงความตื่นเต้นการควบคุมการความประหม่าต่างๆตอนนี้เขาเจนเวทีขึ้นได้อย่างมากๆเลยโดยเฉพาะรุ่น Open Age นะคะซึ่งไปในระดับอาชีพแล้วตอนนี้ของคนไทยหลายๆคนเลยจากเวทีนี้ค่ะในปีนี้นะคะก็คือเจอกันแบบ onsite เลยนะคะในวันที่ 17 ถึง 20 สิงหาคมที่ประเทศมาเลเซียนะคะก็คงจะได้มีโอกาสได้พบท่านรัฐมนตรีอีกครั้งหนึ่งนะคะให้โอวาทก่อนเดินทางนะคะท่านนะคะแล้วก็เด็กๆจะได้มีกำลังใจกันนะคะแล้วก็เชื่อได้ว่าในเวทีไทยแลนด์นี้ก็คงจะคัดเลือกที่1ผู้ที่ได้ที่1ทั้งหมดไปเป็นตัวแทนประเทศไทยในแต่ละประเภทและก็แต่ละรุ่นอายุของเขาจริงๆแล้วเนี่ยนะคะตัวเองคิดมาโดยตลอดตั้งแต่จัดมาตั้งแต่ก่อนจัดจน10ปีที่ผ่านมานี้ก็คือทุกครั้งที่เราจัดต้องเป็นการให้กำลังใจและก็เป็นการจุดประกายให้กับเด็กๆนะคะเด็กๆทุกคนสามารถที่จะค้นพบตัวเองได้แม้ว่าเขาจะได้ถ้วยหรือไม่ได้ถ้วยเขาสามารถที่จะแบบประสบความสำเร็จขึ้นไปบนเวทีใหญ่ถึงขนาดนี้
ยินดีครับ
handle ของที่ยากๆถึงขนาดนี้แล้วก็ทำได้จบแดนซ์ของเขาสำหรับเรียนถือว่านี่คือประสบความสำเร็จละนะคะค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับเรื่องราวข่าวสารที่ลูกปลานำมาฝากคุณผู้ชมในวันนี้เรียกได้ว่าครบรสครบทุกเรื่องจริงๆเลยล่ะค่ะสำหรับคุณผู้ชมท่านใดนะคะที่อยากติดตามข่าวสารงานดีๆแบบนี้ห้ามพลาดกับรายการ IPM Update เลยล่ะค่ะสำหรับวันนี้ลูกปลาและทีมข่าวต้องขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่ครั้งหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ